สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ปลุกผี RC 100นะครับคันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรอย่างที่บอกนะครับมันมาเป็นซากนะครับมันมาเป็นซากรถเลยครับไม่มีอะไรที่ดีเลยครับมีแต่โครงกับเครื่องที่ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะรีวิวตอนทำให้แต่ว่ามันไม่มีเวลาขนาดนั้นครับ นะครับเพราะนั้นก็เลยมาทำตอนที่เสร็จแล้วมารีวิวให้ชมว่าทำอะไรไปบ้างจากซากคันนี้นะครับ Suzuki RC 100นะครับเดี๋ยวมาชมนะครับ ชมตั้งแต่นี้เลยนะครับ ขาตั้งคู่นะครับเปลี่ยนนะครับบูชขาตั้งคู่นะครับเปลี่ยนนะครับ น็อตทุกตัวขาตั้งนะครับ ตั้งเดี่ยวเปลี่ยนนะครับคันเกียร์ใหม่หมดเลยนะครับ ยางพักเท้าเหล็กพักเท้าคันนี้เปลี่ยนหมดนะครับ มีการซ่อมอยู่ใต้นี้มาด้วยนะครับซ่อมตรงนี้มีรอยซ่อมนะครับซึ่งเขาทำมา เชื่อมมาตัดต่อนะครับก็เลยมีการ ซ่อมนะครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับมาชมเลยนี่ครับ สีเครื่องก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้ มาชม อันนี้ตอนมาที่แรกไม่มีตัวนี้ก็ไม่มีชิ้นในนี้ก็ไม่มีนะครับเราทำการซื้อมาจากเชียงกงมาใส่หมดนะครับชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับ บังลมนะครับใส่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่โซ่สเตอร์ข้างในนี้ใหม่นะครับอันนี้ใหม่ อันนี้ของใหม่ของแท้ของแท้นะครับอันนี้ใส่ใหม่นะครับพักเท้า นะครับเท้า อันนี้ก็ครับใหม่หมดเลยนะครับโซ่สเตอร์บูชสเตอร์นะครับหางปลาใหม่หมดนะครับโช้คยี่ห้อนี้ก็ดีหน่อยแพงหน่อยนะครับก็โอเคอยู่นะครับสำหรับโช้ค อันนี้ก็เดิมมันเป็นสติกเกอร์นะครับแต่ว่าเรา ต้องการให้มันสวยก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้มันถึงจะสวยนี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ติดสติกเกอร์ ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเหล็กกันตกนี่ก็ซื้อใหม่นะครับมีขายอยู่นะครับก็ 300-400นะครับกุญแจชุดกุญแจใหม่นะครับใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้น็อตก็ใหม่นะครับแต่สีมีตรงนี้มีตำหนิอยู่หน่อยนะครับซึ่งเหล็กมันขัดแล้วนะครับขัดแล้วนั่นน่าจะมีปัญหากับสีนิดนึงนะครับตำหนิตรงนี้นิดนึงอย่างที่ผมบอกครับตำหนิก็ไม่ 100% นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็นนะครับเป็นของแท้นะครับ นี่ลูกยางนี่ก็เป็นของแท้นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับชุดนี้ ครับใส่มาใหม่นะครับอันนี้ ชุดนี้เป็นของแท้นะครับสติกเกอร์นี่มีขายแยกนะครับ อันนี้เป็นของเทียบนะครับทั้งชุดนะครับซื้อมาทั้งชุด นะครับเบาะนี่ก็ นี่ครับเบาะนี่ก็ซื้อนะครับซื้อมาใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาชมไปเรื่อยๆนะครับ มาชมกันไปเรื่อยๆอันนี้ครับ แบตเตอรี่เป็น12โวลต์นะครับมีแบตเตอรี่12โวลต์แล้วก็มีเป็น ตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จ แผ่นชาร์จเป็นของคริสตัลนะครับใช้แผ่นชาร์จของคริสตัลใส่เข้าไปแล้วก็มีฟิวส์นะมีกล่องฟิวส์นะครับสต็อปเบรกนะครับใส่ใหม่แล้วก็ สำหรับตัวนี้นะครับที่เห็นแบบนี้ก็คือซองใส่แบตเตอรี่ใหม่นะครับใส่ใหม่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็ใหม่หมดเลยนะครับ สวิงอาร์มนี่ของเดิมมันไม่มีหู มันไม่มี หูขายึดน็อตบังโซ่ก็เลยตัวนี้ก็เลยต้องหาเชียงกงมาใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ใหม่หมด ท่อก็ใหม่นะครับ ท่อของใหม่นะครับ มีหางปลาแท้นะครับตรงนี้แท้ มือลิงพวกนี้แท้นะครับ ดุมนี่ ซื้อมาใหม่นะครับ ดุมนี่ครับเป็นของเชียงกงซื้อมานะครับ เพราะว่าของเดิมถูกเจาะเสียใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ นี่นะครับ โชคมาใหม่นี่น็อตก็พวกนี้ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ พวกน็อตพวกนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็ วงล้อเป็นของโยโกนะครับ วงล้อแพงหน่อยนะครับ วงล้อเป็นของโยโกนะครับ ซี่ลวดอะไรใหม่หมดนะครับ น็อตพวกนี้นะครับใหม่หมดนะครับ อุ้ยอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร ลวดอะไรออกมาเดี๋ยวก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวตัดลวดนี้ออก อันนี้เป็นคันสตาร์ทนะครับ เปลี่ยนใหม่หมด แกนสตาร์ทเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ตอนมาแกนสตาร์ทไม่ดีตรงนี้นะครับ ข้อต่อท่อใหม่ อันนี้เป็นของแท้นะครับ เก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บไปเจอพอดีก็เลยมาเก็บงานนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่100%อย่างที่บอกนะบังลมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ บูชบังลมพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เยอะรายละเอียดเยอะแต่ว่าผมไม่สามารถพูดหมดนะครับกองก็ไม่มีมาอะไรพวกนี้ไม่มีมาอันนี้ครับ ก็มีการนะครับ เสื้อสูบตัวนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ ฝาสูบแล้วก็เสื้อสูบเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้เสื้อสูบเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ท้องนะ ใต้ท้องนะครับ เสื้อสูบเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เข้ามาชมไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ น็อตใหม่ดุมหน้าใหม่โช้คนี่ใหม่ครับโช้คใหม่ครับอันนี้ก็เป็นไฟใส่ใหม่ประโคนใหม่หมดเลยนะครับอันนี้เอาของเชียงกงไปซื้อเชียงกงมาแล้วไปชุบนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปชุบ ส่วนนี้ตัวนี้ก็ไปหาซื้อมาจากเชียงกงครับ100 กว่าบาท ใส่ไฟเข้าไปซึ่งรุ่นนี้มันไม่มีไฟตัวนี้นะครับ เราก็ไปซื้อมาอาจจะไม่สวย 100% นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ ครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่ ปลอกเร่งแท้นะครับ กระจกก็ซื้อมาจากบริษัทนะครับ แท้นะครับ นี่ครับ ซื้อมาใหม่นะครับ ไฟนี้เป็นของเทียบนะครับ ของเดิมไม่มีมาแล้วนะครับ ก็เลยต้องไปซื้อ ข้างในมาทั้งชุดนะครับ ซื้อมาทั้งหมดทั้งชุดเลยนะไฟเลี้ยว นะครับ มาชมด้านนี้ ตัวนี้แพงครับ ตัวนี้ซื้อมา500-600ครับ ตัวเดียวนะครับ แพงมากนะครับ แพงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้นะครับ กุญแจก็กุญแจล็อกคอกันทั้งชุดนะครับ นะครับเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ก็ใส่เฟืองใหม่ซื้อเฟืองใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับเฟืองใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้มือลิงก็เป็นของแท้หมดนะครับ ล้อก็เป็นนะครับ โยโกนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ มาชมฝั่งนี้นะครับ นี้ก็คันเกียร์ก็อย่างที่บอกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เยอะนะรายละเอียดเยอะแต่ว่าผมก็ พูดคร่าวๆให้ฟังนะครับ พวก ลูกปืนคอลูกปืนล้อพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ถ้วยคอพวกนี้หมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่คันนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดใหม่ไปซื้อจากเชียงกงมานะครับใหม่จากเชียงกงมานะครับ ใหม่ซื้อจากเชียงกงนะครับ นะครับ ใหม่จากเชียงกงนะ ใหม่จากเชียงกงนะครับซื้อมาอันแรกซื้อมาใช้ไม่ได้ครับ ซื้อมา300-400อันนี้โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้เลยนะครับโอเคไมล์ขึ้นนะครับไมล์วิ่งนะครับก็โอเคอยู่ถือว่าโชคดีนะครับแจเปลี่ยนใหม่นะครับ แจเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับชมใต้เบาะ ใต้เบาะ กุญแจนี้ใส่ใหม่นะครับตัวนี้ไม่มีมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีครับมาใส่ตัวนี้ซื้อใหม่ครับ ซื้อมาใส่ใหม่นะครับซื้อมาใส่ใหม่มันกลับทางกันนะครับ มันเป็นของเทียบนะครับอันนี้ก็ซื้อใส่ใหม่นะครับใส่ใหม่หมดเลยตัวนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับใส่ตัวนี้เข้าไป ก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับ เยอะเลยครับเพราะว่าทำไปหลายอย่างนะครับบางอย่างก็ จำไม่ได้แต่ว่าจดไว้หมดครับเปลี่ยนทุกอย่างคันนี้ก็สรุปแล้วก็คือ ทั้งคันนะครับเปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับ อะไรทั้งคันเลยครับ ทั้งหมดเลยนะกว่าจะเป็นคันนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็พบกับใหม่นะครับกับช่องจิ๊กโก๋รถเก๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ